เอานี่ครับผม
สวยๆฮะลายเลยฮะ แขนนะไม่ใช่ปาก
<laughs> อาร์ตออนทัวร์วันนี้ จะพามาชมบ่อ นี่ครับผม เขากำลังจะมาปล่อยปลาลงบ่อครับผม นะ ตอนนี้เขาก็จะ ในเอาปลาเทปลาลงครับผม เตรียมอยู่ครับผมกำลังเตรียม จะปล่อยปลาลง นี่ครับผม ลงบ่อ ก็จะให้ตก นี่ จะให้ลูกค้าตกปลา ในรีสอร์ท นัด จะลง นี่ก็จะเป็นปั่นฟองอากาศครับผมปั่นออกซิเจนครับผม แล้วปั่นเครื่องออกซิเจน โอ้โห เป็นปลาอะไรครับเนี่ย ปลาอะไรครับ
ปลากระพงขาว
เขาก็จะปั่นให้มันเป็น ออกซิเจนนะครับผมปลามันจะได้ไม่ ตายครับผม จะมีอากาศหายใจ กำลังเตรียมที่จะเอาปลาลงครับผม
นี่มานี่เลยนี่หมดแล้ว
เริ่ม
อันนี้ ไม่ต้องนับยาวนะ นับ เขาเอาสไตล์ก่อน
โอเค
ยก
นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าทางเข้าครับผม มันอยู่ตรงแยก พัฒนาการไป ซอยลำพระเกียรติครับผมอ่อนนุชครับผม กำลังนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง อันนี้ก็รถขนปลาเอามาปล่อยครับผมให้ ลูกค้ามานั่งตกปลา เพื่อชมบรรยากาศ จะยืนคุมงานอยู่ครับผมนี่ คุมงาน เราก็จะ กรอกน้ำเข้าไปให้มันชินกับปลาครับผม อันนี้ก็จะเป็น ออกซิเจนครับ ครับผม เราจะเริ่มปล่อยแล้วผม เริ่มปล่อยแล้ว ลองน้ำให้มันลื่นครับผม กำลังสัมภาษณ์เจ้าของเขาอยู่ครับผม ตอนนี้เขากำลังสัมภาษณ์เจ้าของเขาอยู่
ไก่ขึ้นมาได้ฮะ หลังจะเป็น ไก่คุณนะ มาให้ประกาศน้ำไก่กัน
กำลังเจ้าของ
โอเคไหนดูสุดท้าย
เราก็จะเตรียมแล้ว กำลังจะโชว์ปลาครับผมกำลังจะโชว์ปลา
นี่ฮะไปประมาณนี้
นะเอานี่ครับผม
สวยๆฮะลายเลยฮะ แผนนะไม่ใช่ปลา โอเค พร้อมปล่อย
นี่ผม ลงมาแล้วครับผมลงมาแล้วครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8
นี่ครับผมลงมาแล้วครับผมหายวับไปกับตาครับผม
โอ้ยมีผู้ชมเยอะ
หายวับไปกับตาครับ
นี่อาจจะ ลมแรง
เนี่ยฮะ
ก็มี
2 3 4 5 7 8 9 10 7 2 3 4 5 6 7
ไปแล้วครับไปแล้วหายวับไปกับตาครับผม
8
หายจ้อยแล้วเลย ถังที่สามผมถังที่สาม ถังที่สามผม
เราต้องซ้อมก็ดูได้นะฮะเติมปลาให้อาทิตย์ โอ้ ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8
ยังเหลืออีกสี่ถังครับผมยังมีสี่ถังครับผม เหลืออยู่สี่ถัง อันนี้เราเรียกปลากระพงครับผม ปลากระพงขาวครับผม
ทะเล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8
นี่ผม เขากำลัง เอาปลาลงผม
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 8
ที่หลังไม่ลง
มันจุดถังได้ละกี่ตัว
ได้ประมาณ 18 ตัวถึง 22 23 ตัวครับผม
ปลากระพงขาวใช่ไหม
ครับประมาณขาวนะ 2 3 4 5 6 7
ไม่ได้ไง
8 9 10 11 2 3 4 6 7 8
มันถังนี้ได้18ครับผม
จะได้ไซส์ไหน งานจะได้ตุ๊กๆหน่อย แล้วปลาถูกให้เปิดปลาโลลงเนี่ย
แล้วอีก2ถังครับผม อีก2ถังก็
ปลาอะไรฮะ
รถคันหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ
เนี่ยจับแล้วปลาแข็งแรงสวย
นี่ครับผมเดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆขอบนี้ครับเขาก็ตกปลาฝั่งนู้นผมแล้วเราจะพาไปเดินดู ตรงรีสอร์ทตรงนี้ครับ เขาก็จะมีที่ให้ตกปลาครับผม ตรงนู้นเขาก็จะเอาปลามาลงให้มันชินกับน้ำครับผม ร้านนั้นก็จะลูกค้าจะได้มาตก นี่ครับผมเขาโยนเบ็ดครับผม ตรงนี้ก็เป็นซุ้ม เลี้ยงไก่ครับผม เดินดูรอบๆบรรยากาศ ทางนี้ครับโอ้เสียไก่คันครับนี่ครับ ไก่ชนนะผมไก่ชน คนเขาก็คนเขาชอบไก่ก็ เป็นมะละกอครับผม แล้วก็ ชมบ่อ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็น นี่ผมโอ้มี ผักใบกะเพรามีอะไร เยอะแยะครับผมเอาไว้ต้มไก่ใส่ต้มไก่ต้มปลาคือตกปลามาก็ทำกับข้าวไว้ได้เลยครับผมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะ เป็นที่ หยอดเบ็ดครับผมตรงนู้นเราก็จะ บรรยากาศได้เลยครับผม บรรยากาศได้ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งพัก ของ แขกที่เขามาตกปลาครับ มีดอกอัญชันด้วยผมข้างหลัง โอ้มีแต่ เซียนปลาเท่านั้นเลยผมมาตก เขาก็จะมาเช่าบ่อ เช่าเบ็ดมาก็มาตกครับผม จะเป็นซุ้มนั่ง หลบลม
ใจเย็นเดี๋ยวกูโทรถามให้อันนั้นอ่ะวันนี้รู้เรื่องเลยประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกูโทรหา
นี่ครับผม ครับผม ได้บ้างยังครับ
อันไหนอ่ะ
เพิ่งได้ตัวเดียวครับ
อ๋อเหรอ <laughs> นี่แหละ นี่ครับผม นี่ครับผมตกปลาได้เพิ่งได้ตัวหนึ่งครับนี่ ปลากระพงขาวตัวนึง นะครับผม ถ้าคนใจร้อนไม่ต้องตกครับผมไปขอซื้อเขาตรงนั้นเลยครับผม <laughs> นี่ครับผม เอามา นี่เดี๋ยวครับผม บ่อใหญ่เหมือนกันนะครับผมเนี่ย กำลังทำเหยื่อ ตกได้บ้างยังครับ นั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็ กำลังทำเหยื่ออยู่ครับผม ไปเราก็จะเดินไปดู เขาก็เริ่มเข้ามาครับ นี่โซนนี้จะเป็นโซนห้องแอร์ครับผมใครอยากห้องแอร์ ก็ได้ครับผมอยู่ในห้องแอร์ได้ครับผม เดี๋ยวมีอาหารมาเสิร์ฟด้วยครับข้างบนก็เป็น ที่นั่งรับประทานอาหารนะผม ก็จะเป็น โซนที่จอดมอเตอร์ไซค์ครับผม โซนร้านอาหาร ตอนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งทานข้าวห้องแอร์ ใครอยากนั่งห้องแอร์ก็ เช่าได้ครับผม เพื่อจะมาตกปลาครับผม พอตกเสร็จแล้วก็นี่ครับผม ดูวิวบรรยากาศรอบๆบ่อตกปลา กระพงขาวครับ เดินดูรอบๆ นี่ขาเข้ามาครับ แขกก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นบ่อตกปลา อ่อนนุชอาหารสัตว์มี นี่ผมครัวริมบ่อครับมีทั้ง กับข้าวมีทั้งอาหารที่มีตกปลาด้วยครับผมนี่ ตรงนี้ครับผมที่จะทางไปอ่อนนุช ทางขึ้นไปนี่เดี๋ยวดูให้ดูบรรยากาศทางเข้ามาครับผม บรรยากาศทางเข้ามา นี่ครับ สมมติว่า เรามาจากเส้นพัฒนาการ ผมก็เลี้ยวก่อนจะถึงวงเวียนนะครับผมก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับผม มาทางนี้ออกนี่บ่อปลาก็อยู่ประมาณนี้ครับผม นี่ก็จะเป็น ครัวริมบ่อครับผมอ่อนนุช ทางนี้ก็จะไป ถนนเฉลิมพระเกียรติตรงสวนหลวงร.9ได้ครับผมเนี่ย ใครจะไปมาก็ถ้าใครอยากมาตกปลาเล่นๆก็มาได้ครับผม ก็จะอยู่นี่ครับผม อยู่ริมทาง เข้าง่ายออกง่ายครับผม ก็ ลูกค้าก็จะเข้ามาเรื่อยๆครับผม ลูกค้ามาตกปลาหรือมาทานอาหารก็มาเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเราเสร็จแล้วค่อยเอารถออกไปครับผม เราเดินไปเรื่อยๆครับ ฝั่งนู้นเขาก็ได้ตัวหนึ่งแล้วครับผม ฝั่งนู้นเขาได้ตัวหนึ่งแล้ว เริ่มได้แล้ว มันจะเซียนเบ็ดทั้งนั้นครับผม กลมๆครับผม ตอนนี้ก็ เราก็จะ เดินดูรอบๆครับผม ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับผม บรรยากาศนั่งชิวๆครับผม ใครว่ามีเวลาว่างก็มานั่งตกปลาเล่นนะครับผม ส่วนมากจะเป็นปลากระพงขาวครับผม แล้ววันไหนว่างๆก็จะมานั่งตกปลาอยู่ ใครชอบไก่ชนก็มีครับผม ตรงนี้มันจะมีซุ้มไก่ชนเขาเลี้ยงไก่ชนไว้อยู่ครับ แล้วเราก็จะไปครับ เดี๋ยวก็จะออก นี่ครับผม นี่ครับผม อาร์ตออนทัวร์ก็ จะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผมสำหรับบ่อปลา อ่อนนุชครับผมนี่มันก็จะอยู่ตรง บริเวณนี้ครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปทำงานต่อครับผมอาร์ตออนทัวร์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอก็คอยติดตามชมดูครับผมวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ